สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ on air แล้วสำหรับ Reborn ค่ะ เรื่องนี้สนุกนะเพื่อนๆอย่าลืมดูกันนะคะแอดหวานเพิ่งดูไปได้ 2 ตอนแต่สามารถจะบอกเพื่อนๆได้ว่าสนุกแน่นอนค่ะ ก็ยังชื่นชมต่อไปนะกับทีมงานนะคะ ผู้ดูแลคุณจางจิงอี้เพราะว่าสังเกตไหมคะว่าคุณจางจิงอี้นั้นมักจะได้รับแต่โปรเจกต์ซีรีส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างในเรื่อง Reborn เนี่ยก็เป็นบทละครที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เป็นแนวจีนปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปดูกันได้ค่ะที่ VTV Thailand เพราะว่าเจ้าภาพคือ Tencent Video นั่นเองนะคะ ส่วนพระเอกก็เป็นดาวรุ่งนะคะของประเทศจีนเขาคือโจอี้หรันนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะคะสำหรับโปสเตอร์นั้นโอ้เห็นแล้วก็ยิ่งเพิ่มความรักโรแมนติกนะคะ รวมทั้งความอบอุ่นด้วย แต่ว่าเนื้อเรื่องมันมีอะไรมากกว่าความโรแมนติกแล้วก็ความรักนะคะ มันมีปมมากมายในช่วงต้นเรื่องให้พวกเราได้ค้นหากันเลยทีเดียวค่ะสำหรับในเรื่องเนาะก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวของการเติบโตของพระเอกแล้วก็นางเอกนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงแบบว่าความเป็นดารานะของพวกเขาทั้งสองคนนะคะ อย่างคุณจางจิงอี้ก็เพิ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วก็ผู้หญิงต้องอิจฉาคุณจางจิงอี้แทบจะครึ่งค่อนประเทศจีนกันเลยทีเดียว เพราะว่ามีฉากที่มีเขาเรียกว่าถึงมันจะไม่ใช่ love scene แบบแน่นๆ แต่มันก็เป็นฉากจูบที่ได้จูบเสี่ยวจ้านของพวกเราด้วยนะคะ <laughs> ก็ทำให้อาจจะมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะมีคนที่แบบคอมเมนต์คุณจางจิงอี้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องราวของการแสดงนั่นเองค่ะ ทีนี้ตีเหล็กมันก็ต้องตีตอนร้อนๆนะคะ จังไห่เพิ่งจะประสบความสำเร็จไป เพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องต่อมานะคะของคุณจางจิงอี้ก็ on air เลยจากแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนั่นก็คือทาง Tencent Video ในประเทศไทยเพื่อนๆไปดูกันได้ที่ VTV Thailand นะคะซับไทยตัวโตเช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับในเรื่องก็มีนวนิยายต้นฉบับนะคะ ผู้ที่เขียนนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้ใช้นามปากกาว่าเซียงวี่ค่ะ ก็เล่าเรื่องราวนะคะของตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนักเรียนกันก่อนนะคะวัยแบบกระเตาะมากค่ะกรุบกริบอ่อนเยาว์นะคะ 16 ปี ในนิยายก็เริ่มจาก 16 ปีนะเพื่อนๆ ก็เสี่ยวชิงวี่นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีปมปัญหาชีวิตอยู่ เพราะว่า น้องสาวได้เสียชีวิตไปนะคะ แต่ว่าในสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องมีการค้นหา แล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของหมิงเซิงค่ะ ซึ่งก็เขาเรียกว่าหมิงเซิงก็เป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่ามีความอิสระนิสัยค่อนข้างจะดื้อรั้นดื้อรั้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็เข้ากันได้ดีกับเฉียวชิงวี่นะคะ จากนั้นนะคะก็มา เปิดเผยความจริงมันเกิดขึ้นก็คือว่าโอ้ยตายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นการฆาตกรรมเพื่อนๆถูกฆ่านั่นเองนะคะทีนี้มันเรื่องราวมันก็ผ่านไปเรื่อยๆก็ยังไม่สามารถจะแบบเอ๊ะตกลงแล้วทำไมถูกฆ่าอะไรยังไงมันก็เลยเป็นปมเรื่องขึ้นมาค่ะทีนี้ย้อนกลับไปอีกนะคะว่า6ปีก่อนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะมันมีปมเรื่องที่แบบมันจะสาวไปถึงตัวของฆาตกรแล้วก็เหตุผลที่ทำไมจะต้องมาฆ่าด้วยนะคะซึ่งเอาเป็นว่าทั้งพระเอกกับนางเอกเนี่ยค่ะก็ได้เหมือนกับแบบ ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันนะคะคือช่วยกันนั่นเองในการที่จะสืบหาความจริงในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ถือได้ว่าค่อยๆเติบโตขึ้นมาด้วยกันนั่นเองค่ะทั้งคู่นะคะก็ในโปสเตอร์ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรดีมีความอบอุ่นนะคะเหมือนกับแนวประคับประคองแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีภาพแบบโปสเตอร์ที่เป็นการโอบกอดกันเนาะอย่างเร่าร้อนใช้คำนี้ได้ไหมเอ่ยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวแบบโรแมนติกแล้วก็มีความลึกลับนะคะแล้วก็มีการ จะเรียกว่าไขคดีไหมไขคดีมันก็ไขคดีแต่มันก็ประมาณ 20-30% นะคะแล้วก็เรื่องนี้มีฉากจูบอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะมีจูบแบบแนบแน่นเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูแล้วกันนะคะเรื่องนี้มีแน่นอนค่ะเพราะว่าในงานต้นฉบับมันก็มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดาราเดี๋ยวนี้เขาก็ส่วนใหญ่ก็มืออาชีพก็เล่นกันอย่างจริงจังเช่นเดียวกันฉากจูบก็ไม่ได้ที่จะยกเว้นนะมันก็ต้องมีเป็นองค์ประกอบเพราะว่ามันเป็นซีรีส์แนวแบบโรแมนติกด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีแฟนแล้วมาดูก็จะรู้สึกว่าโอ้แต่แล้วโลกนี้ฉันคงต้องหาแฟนแล้วนะคะคงต้องรู้สึกดีกับการได้มีความรักนั่นเองค่ะเรื่องนี้เริ่มต้นเนี่ยคือเริ่มจากวัย16ใช่ไหมมันก็จะเหมือนกับแบบวัยรุ่นคือวัยที่แบบเหมือนกับขึ้นลมนะซัดสาดพวกเขาเข้ามาหากันจากนั้นก็ผ่านวันเวลาที่คลื่นลมสงบบ้างแล้วก็คลื่นลมแรงบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะคะพวกเขาก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็สามารถเผชิญกับพายุแห่งความเป็นจริงในโลกแห่งนี้คือลูกใหญ่มากขึ้นมากขึ้นมันเป็นคำเปรียบเทียบนั่นเองค่ะแต่แน่นอนนะคะกระบวนการเติบโตขึ้นมาพวกเขาก็มีเป้าหมายเนาะอย่างการที่จะต้องสืบหาให้ได้ว่าถูกฆ่านะคะก็ญาติพี่น้องเนี่ยถูกฆ่าจากอะไรนั่นเองแล้วก็ความปรารถนาแล้วก็การปกป้องนะคะซึ่งทั้งคู่ก็พยายามที่จะดูแลซึ่งกันและกันอย่างพระเอกก็พยายามปกป้องนางเอกนะในเรื่องของการปกป้องแบบผู้ชายปกป้องผู้หญิงอะส่วนผู้หญิงก็พยายามปกป้องทางอารมณ์นะคะคือดูแลหัวใจแล้วก็ดูแลความรู้สึกของพระเอกก็เป็นเรื่องราวที่ เขาเรียกว่าอะไรดีต้องเผชิญปัญหาแล้วก็ทำลายกฎของการเอาตัวรอดนะคะในสังคมนี้ไปให้ได้ด้วยกันแล้วก็ทำให้ทั้งคู่ก็แชร์กำลังใจเนาะก็เกิดความกล้าหาญเหมือนกับการ เหมือนกับการเขาเรียกอะไรดีล่ะให้กำลังใจแล้วก็มอบความกล้าหาญให้กันและกันนะคะซึ่งความรักมันก็เป็นพลังงานที่จริงใจอย่างหนึ่งให้กับผู้คนนี้แหละแต่ว่าคู่ของพระเอกนางเอกคือเขาก็เริ่มมามีความรู้สึกมีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่เป็นเยาวชนนะคะตั้งแต่ที่อายุแบบ16ปีในตอนที่เรียนอยู่ ในโรงเรียนเดียวกันแล้วก็ค่อยๆเติบโตมาด้วยกันเรื่อยๆนั่นเองนะคะแหมเดี๋ยวเล่าไปหมดเดี๋ยวไม่มีใครดูเป็นเพื่อนแอดหวานเดี๋ยวก่อนดูก่อน <laughs> เรื่องนี้จบดี happy นะเพื่อนๆถ้าตามนวนิยายต้นฉบับจบดี happy มากเลยนะคะเรามารู้จักคุณโจอี้หรันกันหน่อยนะคะเขาเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีแล้วก็โอ้ตอนนี้เป็นดาวรุ่งมากเลยนะคะอีกคนหนึ่งของ วงการบันเทิงจีนนั่นเองค่ะก็เป็นคนแบบเกิดยุคหลังปี 2000 เนาะก็เรียกได้ว่าในช่วงปี 2017 นะคะก็ได้เข้าร่วมชมรมดนตรีอี้หรันภายใต้ชื่อฝั่งเสียงรุ่ยนะคะจากนั้นก็แบบค่อยๆเข้ามานะในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาชิมลางจากเปลี่ยนจากการคือไม่ได้เปลี่ยนแบบ 100% แต่ว่านอกจากการร้องเพลงแล้วก็ยังมาเล่นละครด้วยก็เล่นมาตั้งแต่ละครเยาวชนเนาะจากนั้นก็พอได้รับการเผยแพร่ปุ๊บนะคะเขาก็ได้รับการจับตามองแล้วจากนั้นก็มีผลงานอีกนะคะ1 2 3 4 5 เรื่อง5 6 แล้วก็มา6นะคะมาเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆมีหน่วยก้านที่ดีนั่นเองนะคะก็ทำให้สะสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆแล้วก็จนกระทั่งในปี 2023 นะคะเขาก็ได้รับรางวัลค่ะเป็นรางวัลแรกซึ่งถือได้ว่าเป็นรางวัลที่มีน้ำมีเนื้อนะคะที่ได้รับการยกย่องก็คือจากเว่ยโป๋ไนท์ประจำปี 2022 แต่ว่าเขาจัดงานในปี 2023 นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะก็มอบให้เป็นรางวัลนักแสดงนะคะหน้าใหม่แบบยอดเยี่ยมแห่งยุคเลยค่ะจากนั้นก็ได้มาเรื่อยๆจากเว่ยป๋อแล้วก็ยังมาเทศกาลนะคะละครนานาชาตินะคะยุคใหม่ครั้งที่ 3 ในเดือนพฤษภาคมก็เรียกได้ว่าได้รางวัลด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากนั้นก็กลายมาเป็นที่จับตามองมากยิ่งขึ้นเลยเพราะว่าโอ้โหค่ะจากเขาเรียกว่า performance แล้วก็ผลงานทั้งแล้วก็ที่สำคัญคือเขาร้องเพลงได้ด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นก็มีหลายๆพรสวรรค์ให้เหมาะสมกับการที่แฟนคลับจะมาลุมนะคะมุมมารุมชอบเขานั่นเองค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะเขาเองก็ด้วยความหุ่นดีนะหุ่นดีเป็นตี๋อินเตอร์นะคะเหล่าบรรดาวกทั้งหลายแล้วก็ เขาเรียกว่าโลกแห่งแฟชั่นเนี่ยก็ดึงเขาเข้ามาก็ทำให้เขาก็มีความเจริญเติบโตก้าวหน้ามากๆเลยนะคะในวงการของแฟชั่นแล้วก็รวมทั้งเครื่องสำอางด้วยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชาย แต่ว่าก็มีแบรนด์เครื่องสำอางหลายๆแบรนด์ก็ให้การสนับสนุนนะคะ คุณโจอี้รันด้วยค่ะ ก็ถือว่าชื่อจากคุ้นๆใช่ไหมจริงๆมีดาราที่ชื่อโจอี้หลานแล้วก็โจอี้หลันนะคะ ก็มีหลายท่านที่ชื่อคล้ายๆกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นผลงานของพวกเขามากขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนคุณจางจิงอี้พวกเรารู้จักกันแล้วใช่ไหมล่ะก็ไม่ต้องแนะนำมากนะคะ ถือว่าเธอก็เป็นนางเอกที่มาแรงแล้วก็เธอมักจะได้นะคะ เลือกโปรเจกต์ดีๆนะคะ อยู่ในมือของเธออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ต้องชื่นชมไปที่เอเจนซี่ของเธอเนาะผู้ที่ดูแลเธออยู่นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมดูเรื่อง Reborn เป็นเพื่อนกันนะคะ เรื่องนี้สนุกเพื่อนๆแอดวานการันตีเพราะว่าไปดูมาแล้วเนาะอย่างน้อยเนี่ยช่วงตอนแรกๆนะคะ2ตอนแรกดีมากค่ะ ส่วน จะไปดูต่อตอนไหนเดี๋ยวรอวันศุกร์ก่อนเพื่อนๆค่ะแอดวานปกติแล้วส่วนใหญ่จะดูได้วันละ 2-4 ตอน แต่ว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องเดียวกันไง <laughs> คือต้องดูเรื่อง A นะเรื่องนี้ดูสัก2ตอนแล้วเดี๋ยวไปดูเคราะห์สวรรค์ทันรัก2ตอนอะไรเงี้ยก็หมดละหมดคืนละต้องนอนละไม่อย่างนั้นเดี๋ยวว่าเช้าวันถัดไปเดี๋ยวไปทำงานก็เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นจะดูประมาณนี้ค่ะ วันละ4ตอนวันละ2เรื่องอะไรเงี้ยพอจะดูได้นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ